สวัสดีครับ สิ สิพามาเบิ่งต้นเสียงของในคลิปแต่ละคลิปครับ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ นี่คือต้นเสียงในในแต่ละคลิปครับ คือพอดีนกอ้ายเรามาเลี้ยง มาเลี้ยงไว้ นกหงส์หยก นกอ้ายเรา มีหลายสี กำลังเพาะครับกำลังเพาะ แต่ยังไม่ทันได้ขาย นี่ครับ นี่แหละคือต้นเสียงที่แต่ละคลิปของผม ที่เฮ็ดมาสองสามคลิปแล้ว นี่แหละคือต้นเสียงครับ นกหงส์หยก ไอ้เราว่าเราว่าสิพอขายน่ะแต่ว่ายังไม่ได้ขายครับ เรายังซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาอยู่ มีหลายกรงอยู่ เป็นกรงไผกรงมันอยู่ฮะ เฮือนหอไผเฮือนหอมันอยู่ มีทั้งกรงเล็กกรงใหม่ กรงใหม่ก็มีครับนี่ครับกรงใหม่ กรงใหม่ก็เห็นแล้วครับ มัดยังใหม่ๆอยู่ กรงใหม่จะไปเห็นโตยังน้อยแล้วมันตัวน้อย มันเหมือดจังน้อยครับ ไอ้เรายังซื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพาะอยู่ แบบสีแปลกๆ นี่กรงหนึ่ง นี่กรงลูกผสม ทั้งใหม่ทั้งเล็ก นะครับ นี่แหละคือต้นต้นต้นเสียง เนี่ยกรงตรงนี้แหละดังก็โมครับเนี่ย มันหลาย กำลังหลายแล้ว ได้สักกรงได้สักห้าสิบตัวได้มั้งครับ ลูกรุ่นรุ่นมัน นี่แหละครับคือต้นเสียงของในแต่ละคลิปของผม ครับ นี่คือต้นเสียงในคลิปแต่ละ แต่ละคลิปของผมล่ะครับเนี่ย เจียวเจ้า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 บ่หยุดดอก ไอ้แล้วเพาะ แต่ยังไม่ได้ขายครับเพราะว่ายังไม่ได้จำนวนที่ต้องการเลย เพราะว่าอย่างก็คือละอายเราพ่อก็ พอได้สัก ห้าหกเดือนหนึ่งครับ นกเพิ่งเฮาก็ได้ประมาณสัก สิบกว่าคู่ คือยังเอามาเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ซื้อจากหม่องนั้นมาหม่องนี้ซื้อจากหม่องนี้มาหม่องหันอยู่ ลางหม่องก็ถือนกแก่มา ลางลางหม่องก็ซื้อถือนกอ่อนมา ลางสุดก็ซื้อมา ตายหมด แรกๆครับ นี่ยังมันอยู่โตปานใดครับยังมันอยู่โตปานใดเรายังสิซื้อโตสีขาวสี สีม่วงม่วงสี สีแปลกๆครับ เราซื้อคู่มากับโอ้หลายบาทเติบอยู่เลยครับ เห็นว่าล่าสุดนี่เห็นว่าคู่ละหกร้อย คู่ละหกร้อยหรือจังใดเนี่ย เห็นว่าสิสั่งกันมาอยู่ สองคู่พุ่นนะ เพราะว่าสีมันแปลกก็ราคามันจะแพงอย่างน้อย ตัวงามแพงแพงครับตัวนี้เพิ่นอ้ายอ้ายเพิ่นว่า กันสีเป็นพื้นสีเหลืองสี เทาสีฟ้าธรรมดามันก็ บ่เป็นไดครับ เหลือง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 ลายๆจังซั่นก็บ่ราคาบ่จักบาทหรอกครับให้เราว่า ส่ำนี้แหละครับพามาเบิ่งต้นเสียงครับ ฝากช่องน้องแหนมเลยนะครับ นี่ครับ บ่าวโหลนครับ สวัสดีครับ